สู้เขา เฮ้ยอย่ายิงกูยิงกูเพี้ย
นี่แน่
Yeah, boy.
เฮ้ย
น้ำอะไร
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยมึงมึงไม่บอกก่อนสักห้าวิวะ
อาจจะเอตัวเองว้ายมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปที่คุณได้รับชมต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆที่คุณได้ดูในไฮไลท์ล้วนแต่เป็นย้อนหลังของ live stream สดนั่นเองถ้าอยากรับชมแบบสดๆก่อนใครอย่าลืมแวะมาหากันด้วยนะครับที่ Twitch ที วี slash iamsometimes แวะมาหากันด้วยนะ และตอนนี้นะครับก็มีการแจกของให้กับ Subscribe ด้วยนะเพียงแค่คุณพิมพ์คำว่าลงทะเบียนในช่องแชท ก็จะมีลิงก์เพื่อลงทะเบียนรับของที่ระลึกสำหรับ Subscriber หนึ่งปีครับ กรอกเข้าไปได้เลยกรอกข้อมูลเข้าไปทุกอย่างเลยนะและหลังจากกรอกเสร็จแล้วคุณก็อยู่บ้านชิวๆรอรับของที่ระลึกจากผมได้เลยนะครับช่างและนี่ก็คือ Gift Talk สามแบบนะครับผมสามสไตล์ random ให้กับทุกคนเฉพาะ Subscriber กระซิบเลยนะครับว่า Only at Twitch ที วี เท่านั้น ผมว่าผมจะเอาตรงๆนะผมว่าพี่เอกซื้อรถนี้ไว้ทุกคนเป็นไง <laughs> ผมว่าพี่เอกซื้อรถนี้แน่นอนคือเหมาะมากแล้วดูนะ <laughs> เอฟเฟก เอฟเฟกกระจาย เอฟเฟกกระจาย เหลือจะเชื่อ
สวัสดีครับเพื่อน
ผมว่าพี่เอ้ยพี่สวัสดีครับ
เอ้ยใช่เหรอ
ใช่ พี่พร้อมหรือยัง
โอ้เต้พี่ พี่คิดถึงตอนที่เต้อยู่จังเลยว่ะ
เกมน่ารักอย่างมาก
ผมยังอยู่พี่เอก ผมอยู่ตลอดผมยังไม่ตาย
ไม่ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยเดี๋ยวเต้รถอะไร
ไอ้ยาไอ้ยา
คือรถอะไร
รถนี่ไงรถไอ้รถทัวร์อังกฤษ
ทัวร์อังกฤษโอเค
เฮ้ยตัวละครเหมือนหน้าเหมือนพี่เอกเลยอ่ะ
เออเหมือนเนาะอะไรใช่เหรอ
เออนี่ไงเหมือน
ไม่กดพร้อมยังกดพร้อมยัง
เอาก็พร้อมด้วยอ่ะ
เคยกดพร้อมปะ
หืมดูท่าพร้อมดิพี่ง่วงหรือเปล่าพี่เอก
เออเราเลิก ไม่ตาพี่ตาตาพี่มันตกอย่างนี้แล้ว พี่ต้องหลีตาเพราะว่าไม่งั้น แล้วฝุ่นมันเข้าตาเวลาขับรถ รถมันแรงรถมันแรง
มันต้องเพ่งเหรอต้องเพ่งพลังจิตเหรอ
ตาปรือ อืม
ปือจริง
หลังจิตหลังจิตหลังจิต ฮัลโหลเอ้ยจับคู่ได้แล้วเต้มา
ฮะฮะ โอ้ยเจอแม่
อย่าอย่าถ่วงกันนะอย่าถ่วงกันนะพี่ระดับแบบระดับโปรนะบอกก่อน
ไม่ถูก ได้ครับผมจะพยายามครับพี่
สุดเกิน
คนไหนพี่เอกอะตาปืนสองคนอะ
เอ้ยไม่เหมือนกันเลยอะ ไป
อ้ายผมควันดำ ผมโดนแซงเฮ้ยผมที่หนึ่งพี่เอก
พี่ฝ่ายแล้ว ฝากด้วยเต้ฝากด้วยกูที่โลอยู่กูที่เจ็ด
โอ้ยจะเข้าเข้าดิฟคนนี้เขาดิฟโหดมาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดมันติดเต้กูติด
<laughs> พี่เอกคนนี้เขาดิฟโหด
กูติด คนไหนเก่งเหรอเขาเก่งเหรอ
ใช่เขาเก่งมากคนแบบว่าเนี่ยอายองอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่พี่แบกอยู่พี่แบกอยู่
อยู่ไหน
พี่แบกอยู่พี่แบกอยู่ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันมีคนมาบังกูว่ะ
พี่เอก ดิบยังไงให้มันได้ได้ดิบอะ
ดิไปเดฟดิได้ดีไง
พี่ ดิบยังไงให้ได้มันได้ดิบ
ดิไปได้ดิได้ดีอะ
ดิบ ดิบยังไงให้มันได้ดิบได้ดี ดิบยังไงวะ
แล้วโอ้มันติดอะไรก็ไม่รู้
ผมบล็อก
สัตว์จะดิบแบบได้ดิบได้ดีไหมไง
ได้ เฮ้ยผมผมกำลังกินกะทิหนึ่งอยู่พี่สูสีมาก
สูสีจัดสูสีจัด ดู
แบบได้ดิบได้ดีเลย ผมแซงพี่เอกผมที่
พยายามอยู่พยายามอยู่เต้พี่พยายามอยู่พยายามจะไม่เป็นที่โลอยู่
พี่
พี่พยายามอยู่
เดี๋ยวมีใครโทรหาพี่หรือเปล่าตอนเนี้ย
ไม่มีมาแล้วไนโตร
ดีไม่ได้ดีดีดี
พยายามอยู่พยายามอยู่ กำลังได้ดิบได้ดีเลยพยายามอยู่พยายามอยู่ไม่โดนบังอ่ะโดนบัง
โอ้ย ผมตื่นเต้น เดี๋ยว
โดนบังจริงดิ
เดี๋ยวมาจริง เดี๋ยวมาจริงดิ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เย้พี่ชาย
เย้
เฮ้ย เฮ้ยแก๊งเราว่ะ
ที่เท่าไหร่ช่วงแรกแบบว่าพี่โดนพี่โดนกลั่นแกล้งกันเด็ก
เอ้ยแล้วเรามาพี่
โดนกลั่นแกล้ง เออ
พี่ร้องไห้ทำไมอ่ะ พี่ พี่ร้องไห้ทำไม
เฮ้ยแล้วโอ้โหแล้ววินเฉยดู
เฮ้ยเดือดมาก
แล้วเป็นเพราะพี่นะพี่บอกก่อน
จริงพลังจิตของพี่มันมันดันผมมา
ถ้า เออ ถ้าพี่ไม่ไม่แบบว่าอันดับแบบอันดับท้ายนี่พี่แพ้มาแล้วนะบอกก่อน
<laughs>
โอ้โห
แต่ดิฟยังไงให้มันได้ดิบได้ดีอ่ะพี่เอก
ใช่ปะ เนี่ยเป็นเพราะพี่ดิฟเพื่อพยายามให้มันได้ดีดีนี่แหละกูเลยไปอยู่หลังท้าย ดิฟแล้วกูไปชนอะไรก็ไม่รู้ คือไปดิฟดิฟเก็บเกรดอะดิฟแบบทางตรงกูก็ทางตรงกูทางตรงกูก็ดิฟแบบเอาเก็บเกรด
<laughs>
เฮ้ย PlayStation สองคนโอ้โหมาด้วยกันนั้นอะ
มี Xbox ด้วยพี่
เฮ้ย โดนลุมแล้วกู โดนลุมแล้วเนี่ย
แล้วชื่อพี่เอกเป็นชื่อภาษาไทยอยู่คนเดียว ดมรถ โถช่วงโถส้วม
เฮ้ย
กระพริบ
หายกระพริบด้วย
ผมควันดำ
อ้าว
โอ้ยผมชน
เดี๋ยวเต้ เต้แซงพี่ดิ
ผมชน
แล้ว ได้ดิบได้ดี
โอ้ยผมผมชนเห็ด
เลย เฮ้ยมันได้ดิบได้ดี ทุกคนสู้เข้า
อุ้ย อุ้ยเห็ดเยอะมาก
เฮ้ยข้างหลังไม่เห็นฝุ่นเลยนะเว้ย เฮ้ยฝุ่น
ดีให้มันได้ดิบได้ดี
อย่าลืมฝุ่น
<laughs> อย่าลืมฟอน
แล้ว
ดีให้มันได้ดิบได้ดี
ตะโกฟาด ตะโกฟาตา
ไปเลย คราไรเดอร์ดริฟ
เขีย
พี่ พี่เอกระวังตรงนี้มีขอนไม้เยอะมาก
ในที่โตหรือพระสรา
<laughs> ไหนโตรปัสสะ โอ้ยทีมเราโหดมากกว่าพี่
เฮ้ยโอ้โหเก่งไหมวะ เดี๋ยวเราเก่งเกินโอ้ยอย่างนี้ก็แรงก็แพลตินัมได้ไม่ยากเลยดิอย่างเงี้ย
มันมีแบบว่าจับคู่แรงไหม
เออ
พี่ร้องไห้แกพี่
<laughs> เสียใจกูแพ้
ทำไมพี่ พี่ได้ที่หนึ่งพี่ก็ร้องเหรอ คืออะไร
ฉันนี่แหละเดอะแบกของทีมพวกว่า
ฉันนี่แหละจะเป็นของทีม
เราไปเปิดห้องเล่นกันดีกว่าวะ
เฮ้ย
ต้องการ ต้องการทีม
เอาว่า
นะเราต้องการทีม
เราจะไม่โดนกลั่นแกล้งใช่ไหมเราไม่ได้เปิดห้องให้เขามาแกล้งเรา
ไม่ไม่โดน <laughs> ไม่โดนไม่โดนเราเราคนละทีมกันนี่เต้เราต้องแบ่งคนละทีม โอ้ย Clock Tower Crossing
ฮิปโปขับชนเสาไปเลย
โอ้โห
ฮิปโปขับชนเสา
มีผู้เล่นจากมือถือมาด้วยของพี่
น้องเออเจ้เต็มที่เลย
เอ้ยด่านนี้มีเส้นทางลับ มันแหม
อะแห่ออกตัวอย่างแรง
หมอนมันหมอน
โอ้ย มีคนชนผมพี่
ใครชนอ่ะ ไปกองนะ
ใครชนผมอ่ะไม่นะสีน้ำเงิน
กันจังวะ
ผมที่แปดพี่เอก
เฮ้ยอย่าชน
โอ้ยผมชน
พี่แปด ไปกล่องนะเพื่อนเฮ้ยกูชนเหมือนกันเฮ้ยกู
ผมที่แปด พี่ โอ้ยผมชนเพดาน
เป็นยังไงเต้เป็นยังไง
เส้นทางรักดีหรือเปล่า เส้นทางรักดีหรือเปล่า พี่
เอาแม่งเอ้ยอะไรก็ไม่รู้
พี่เอก พี่
เอาสวยครับเสือเสือเสือ
พี่
กระชนอะไร
พี่ พี่ผมผมชนยาวเลย
แล้วเส้นทางลัด เส้นทางลัด
ผมชนเส้นทางลัด
เดี๋ยวฝั่ง ข้างหน้าเขาไปไหนกันหมดแล้ววะ
ผมที่แปด
ข้างหน้าเขาไปไหนกันหมดแล้ว แม่ ออส ออสซินพี่สู้อยู่โอ้โหอันดับหนึ่งสวยจัด
เฮ้ยเขาที่หนึ่งไปแล้วเหรอ
ไวอะไรขนาดนั้นเอ้ยแล้วเข้าแล้วจริงด้วย
พี่ เขาทำถอยหลังแล้วชิบหายแล้วเราทำไงดี
ไหวอยู่ไหวอยู่ ไปเลย เฮ้ย สวยครับโอ้โห เดี๋ยวนะแล้ว อ้าว
เอ้าพี่ พี่ผมชนะเหรอ
แล้วจะได้ยังไง
อ๋อ
อ๋อไม่มีคนเข้าเส้นชัย สีแดงมีคนเข้าคนเดียว
คะแนนรวมพี่ หนึ่งศูนย์ป้าพี่อันนี้หนึ่งศูนย์
โอ้หนึ่งศูนย์แม่งเอ้ย
แบบงง
กูว่าสองเมตรเท่านั้นเมื่อกี้ไม่ยี่สิบ
ๆลบสองเมตร ทาปือ
ไปนะ
แล้วผมก็มาที่เผลอ
มันบิดแรงกว่าได้ยังไงวะเนี่ยงงไปหมด งงแง้วนะ
เขามีเกลียนึง
มาแล้ว อุ้ย ใครบังวะเนี่ย กูทำไมกูโหลอีกแล้ว
เปียก โอ้ ยผมตกน้ำผมตกน้ำ
ตกน้ำ
ผมตกน้ำไปแล้ว
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยเป็นค่อยไปโอ้โหแล้วสีฟ้าคือแบบแถวนี้โคตรเยอะเลย
เดือดฟ้าสีฟ้าไปเลยครับสีน้ำเงิน
ตายห่าแล้วกูตกน้ำเหมือนกันหรือเปล่า
ผมตกน้ำโอ้ย
กูอยู่ไหนเนี่ย งานงอก เลย
My God
เฮ้ยแต่ถ้าเราเข้าสามคนบอกเลยว่าบอกเลยว่า
เฮ้ย ไม่ดีหรอก
easy easy นะอันนี้
ผมตกน้ำ
แล้ว แมนแมนแมนแม
รอด้วย
น ระวังนะระวังนะเต้นะอันนี้คือ สีแดงกำลังจะชนะนะอันเนี้ย
พี่เอก อ้าว
เต้อยู่ข้างหลังพี่เหรอ
ใช่แล้ว
สวยแล้ว เดี๋ยวใครตกน้ำอ่ะ มีคนตกน้ำแล้วเป็นสีแดงด้วยตายแล้ว
ผมมาแล้ว
อย่าเพิ่งมาเฮ้ยสิบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเร็วไปเปล่า
เดี๋ยวเข้าไวไปเข้าไวเกิน
เร็วไปเปล่า เร็วไปเปล่าเร็วไป เฮ้ย
เฮ้ยผมหน้าเส้นชัยพี่ ผมอยู่หน้าเส้นชัย
ไม่แล้วกูก็แพ้อยู่ดีเนี่ย แม่งเอ้ย อะไรวะ
เย
โอ้้
กี้ผมชนะแล้วใช่ไหมพี่
เอ้ยยังมันมีโหมดไอ้นี้อีก
อ๋อมีโหมดอันนั้นอีกเหรอ
โหมดโหมด item โหมด item โอ้โห
โหมด item โหมด item
เออ ไม่ได้ดิโหมด item ด้วยดิโอ้ย
อืม
ไอตอนกูเข้าทัน ก็แพ้ คืออะไร
คือ
มาครับ item ครับ ก็ตะโกบฟ้า
ที่เผลอพี่เอกผมไปที่เผลอไง
เอออะไร ใครดูดออกมาอย่าดูดนะอย่าดูด นี่เพื่อเสื้อเอาหรือตรา
ตื่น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 
เฮ้ยโดนดูด
It's a trap.
ระวังลื่นกล้วยนะเพื่อน
โอ้ยผมโดนกล้วยพี่พี่
ไอ้กล้วยกู กล้วยกู
พี่
เสียใจด้วยนะ
เอาละ น้ำ พี่จะไปไหนล่ะ
กูโดนดูดอีกแล้ว
<laughs>
โอ้โห คนข้างหน้าก็ช้ำชองกันดิ พี่โดนหน้านี้เอาไปอีกแล้วกัน
เราไปก่อนเลยละกันโอ้ย
นี่ใครแย่งของผมวะเนี่ย
ไอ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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยแล้วมาจากไหนวะ โอ้แล้วโอ้แล้วกูเลี้ยวทำไมกูงงมากมาย
ยูเอฟโอทำอะไรได้พี่เอก
ยู เอฟ โอ บินเอา
โอ้ยผมโดน
ไปแล้ว มานี่เลย เฮ้ยเดี๋ยวใครใครยิงฟองวะ ใครยิงฟองเฮ้ยบอกเลยว่าทีมเอ้ยนานนานนานโอ้โห
ใครขโมยของผมมา
โอ้คือฉิวเลยอันดับหนึ่งตอนนี้ฉิวเลย
โอเค
โอกี้บอกสบายๆละตอนนี้
โอ้ผมต้องกันแกล้ง ผมถูกแกล้งแกล้งสุดๆ
เฮ้ยใครดูด ไปเลย
อย่านะ
ไปเลยรอดักอยู่ Gotcha!
พี่ พี่เอกดู
ไปไหนเอาพี่ไปเลยเต้ระวัง
เฮ้ยพี่เอกโอ้ย
อย่าไปนะ โดน
ไม่นะ
เฮ้ยหลบได้ยังไงเอาไปเลยสำหรับ แมงวีเรียบร้อยแมงวีอาจาเลย
นี่แน่โอ้ ยโอ้ ยโอ้ยตัวกันแกล้ง ผมโดนกันแกล้ง
สุดยอดไปเลยว่ะ เอ๊ะที่แปดเลยเหรอ
ที่แม่เลย พี่เอกร้องไห้ทำไมอ่ะ
เบาเบา เอาเอ้ย เดี๋ยวนั้นเล่นอย่างนี้ก็ได้เงินด้วยเหรอ โคตรเดือด เดี๋ยวนั้นแล้วรถทีมเต้คันเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช่รถตับ
คุมตีบอกเลย
แล้วผมก็ตีเหรอเฮ้ยพี่เอก
ที่เปิดครับเบียดเนี่ยคาซาเซโม
เมา เมาผม เมาอยู่อีกจอเมื่อกี้
เปิดให้อุ้ยโอ้ยตำรวจมาทางไหนไม่รู้ ไม่เข้าใจ
Yeah, boy.
เฮ้ย
น้ำอะไร
อุ้ย เฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยมึงมึงไม่บอกก่อนตั้งห้าวิวะ ไอ้กูกดกูมีโล่อยู่กูกดไม่ทัน ระวังกล้วย
โอ้ยคนนั้นเขาไปไกลมากเลยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ละกัน
มีคนโดนกล้วย
อย่า หยุดที่หนึ่ง
สู้เขา เฮ้ยอย่ายิงกู
นี่แน่ พี่
ยิงกูเพี้ย โอ
พี่
้
โอ้ยที่หนึ่งรอก่อน
เอาระเบิดไปแดกซะ
ยาย
เฮ้ยโอ้ย อะไรวะเต็มไปหมดเลยกล้วยใครเนี่ย
ที่หนึ่งรอก่อน
ที่หนึ่งตอนนี้ก็แบบลอยลำแล้วอะเขาลอยลำไปเลยเต้จ่าอมรมนอะ
จ่าบอลมนจ่าจ่ารอก่อน
อมรมนไม่รอใครเลยตอนเนี้ย
ตำรวจ
โดน
คุณตำรวจ
เออกระสาสีโอ้โหสัก
คุณตำรวจเขาไปไหนแล้วโอ้ย
ขอดูหน่อยนะเต้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณตำรวจไปไหนคุณตำรวจเข้ามาแล้วพี่
ตำรวจตำรวจเข้าไปแล้ว
โอ้ย โหคุณตำรวจ
ขอเข้าด้วยขอเข้าด้วย
<laughs> โอ้ย
จ่าแบบลอยลำ
โอ้จ้า เราโดนกู้หรือว่าเราจะเจ้ากันดีพี่
เฮ้ยลมมันต้องมีการตัดสินดิวะอันนี้คือมันแบบมันเสมอกันอะ เราตัดสินกันยังไงเดีย
เราเจ้ากันไหมเราหยวนกันไหมเราเราก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
โยนเหรออ๋อไม่เป็นไรเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ทะเลาะกัน
เออเราเราเราไม่
<laughs> ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
เออเราเราไม่แบบว่าไม่ ปองร้ายซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่เอ้ยหรือพี่พี่ผมให้พี่ไหมพี่เป็นพี่ใหญ่อ่ะ
ให้อะไรให้อะไร
<laughs> บทลงโทษไง
เอ้าให้กูไหม
ผมเสียสละให้พี่ไง
ไม่ดีอะเด็อันนี้ไม่ดีเลยอะ
อืม
อ่าตัดสินตัดสินแล้วกันนะตัดสิน เออใช่ไหม กดดันเหรอกดดันเหรอ
ก็ได้ว่ากันได้ ไปผมพร้อมพี่เอก
กดดัน
เฮ้ยพี่เอก พี่อย่าทำหน้าโหดสิผมกลัว
มา หน้ากูโหดตรงไหนเนี่ย
ไปก่อนที่เพอ
เฮ้ยมึงทำไมมึงเร็วจังอะ
<laughs>
ทำไงวะ เฮ้ยพี่อมของไว้อยู่นะเต้พี่อมของไว้อยู่นะ
พี่เอก พี่ยอมของเลย
อมของไว้อยู่นะระวังนะเฮ้ยระวังเต้ระวัง
โอ้ ย
ดูด ไปแล้วนะไอ้รีบมาเร็วอย่าให้แบบว่าอย่าให้พี่ชนะขาดดิ
พี่เอกรอด้วย
คือถ้าพี่ชนะขาดคือมันแบบว่าจะโดนมันจะแบบรังแกน้องอะอะไรอย่างเงี้ย
พี่รอด้วย
อ๋อด้วยอะไรมึงนำกูอยู่
พี่เอก ยู เอฟ โอ ใช้ไงอ่ะ
เต้ไปไหนเนี่ย
ยู เอฟ โอใช้ไง ยู เอฟ โอ ใช้ไง
ไม่รู้ใช้ยังไงไม่เข้าใจ อันนี้ใช้ยังเฮ้ย
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเราเขามีเราเขามี
มีของดีก็ไม่บอกมีของดีก็ไม่บอก
เราเขามีของดี
เอาอีกเปล่าเต้
ใจเขามีอีกชิ้นผมมีอีกชิ้น
มีหลายชิ้นจังวะ
ผมมีอีกชิ้น
มึงมีกี่ชิ้นเนี่ย
ผมมีอีกชิ้น้
โอ ย มีอีกเปล่า
ไม่มีเบรก
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ
โอ้เหลือเชื่อ Gotcha! เฮ้ยโอ้โห เพื่อเสื้อหรือตรา
อย่านะ
เสือเสื้อ
พี่ ดิฟพี่ดิฟชอเหรอ
เป็นยังไงวะกูงง
พี่อย่านะ
เต้พี่มีนะพี่บอกก่อนนะพี่มีนะ เฮ้ยยิ่งมีใหญ่เลยนี่ยิ่งมีใหญ่เลย
พี่จ้า
เฮ้ยไม่ใช้ของแบบนี้แสดงว่าเหรอใช่เหรอใช่เหรอ
เฮ้ยใจเย็นใจเฉย
เฮ้ย ปัดไปไหนอ่ะงงงงงง
พี่ล็อกล็อกล็อกไอ้ล็อกล็อกล็อก
ดูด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  เดี๋ยวกูเป็นอะไรอ่ะทำไมกูเมาเมาวะ
ทำไมกูเมา
ทำไมกูเมา
พี่
เมาทำไมเนี่ย
พี่เอก
เหลือเสื้อเอาตราเอ้ยโดนดูดของ
พี่เอก
เฮ้ย
พี่เอก
ฮันแน่ ระวังนะระวังนะเต้ระวังนะ
โอ้ย
เฮ้ยเดาทำไมกูเบียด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 
พี่ พี่เย้
กูเบียด
อุ้ยผมเกรงอะหากแพ้ทั้งสองโหมดจะโดนทำโทษสองรอบ
เออ
พี่พี่ร้องไห้ทำไม
เสียใจดิแพ้ดิ
พี่เอกต่อให้ผมปะเนี่ย
ไม่ได้ต่อไม่ได้เมื่อกี้ก็เราบอกว่าแข่งขำๆไงพี่ก็เลยแบบแอบแบบว่าหักเลี้ยวแล้วก็ให้เต้แบบรู้สึกว่าเต้ชนะไปอะไรเงี้ย
ขอบคุณนะครับพี่เป็นพี่ที่ดีมากเลย
อืม
เหมือนพี่ยูบอกว่าให้พี่เอกร้องเพลงเสียงสูงไม่ใช่หรอ
อืม ให้พี่เอกอะไรให้คนที่แพ้
<laughs> ใช่ ให้คนที่แพ้
คือเราแพ้คู่ไงเราแพ้คู่เราก็เลยตกลงกันใหม่ไงว่าเราวิดพื้นกันสามทีพอจบ
อ๋อเออใช่ใช่เราเราไปพื้นกัน
เออ เนี่ยเออมันก็ต้องมันก็ต้องอยู่ที่ความตกลงปรงใจของคน
โอเคได้
กบบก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 
คนแพ้คนชนะหรือเปล่าวะ
หรือว่าเรา
บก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 บ
เปลี่ยนเป็นดึงขนหน้าแข้งพี่ยู
ได้ได้ได้โอเคเดี๋ยวกูถ่ายอะไรลง
กบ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 
TikTok
<laughs> ดึงขนหน้าแข้งพี่ยู
คลิปสั้นด้วยไม่ถึงห้าวิจบดึงขน
<laughs> ขอหน้าหน้าตอนแบบกลางซีด
เออ
คลิปจบแล้วนะครับผมหวังว่ามันจะสนุกแล้วก็พอเป็นรอยยิ้มมุมปากเล็กๆของทุกคนได้นะครับวันนี้ใครที่เป็น bad day ก็ขอให้ดีขึ้นแล้วก็เป็น better day ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากฮะ